ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับแอดกะเพิ่งจะมาลงแนวทางเนาะครับเนาะ เพราะว่า ตัวเลขของแอดนะครับแอดจะขอพักไว้สักก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าขึ้นน้ำลูกไส้นะครับลูกไส้ประจำอยู่ ไส้แดนนะครับเขมร ครับอยู่ขณะนี้เนาะครับเนาะ ครับชายแดนไทยกับเขมรอยู่ขณะนี้ก็กำลัง เปิดฉากนะครับใส่กันอยู่ ครับจนแอดนอนบ่หลับนะครับพี่น้องเพราะว่า <coughs> ขึ้นน้ำลูกไส้แห้งเนาะครับเนาะเพราะว่าลูกไส้อยู่แนวหนาเลยนะครับ ครับแอดก็ยังบ่ทันสามารถติดต่อลูกไส้ของแอดได้อยู่นะครับเนาะ ครับที่เฮ็ดให้แอดพันมี สมาธิทำงานนะครับ ครับ ครับเมื่อนี้แอดจะลงแต่เฉพาะแนวทางของท่านอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับอาจารย์เวียงจันทน์นะครับผลงานรอบที่แล้วนะครับแอดก็บ่ได้ลง ครับมื้อคืนเนาะครับเนาะเพราะว่า แอดก็เกาะติดสถานการณ์ นะครับกับลูกไส้ของแอดอยู่นะครับ ครับเรียกฟัง ฟังเล่านะครับเนาะนี่คือตัวเลขนะครับ อาจารย์เวียงจันทน์เพิ่นให้มานะครับแอดก็เลยมาลงเฉพาะในกลุ่มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเน้นให้พี่น้องเฮาสี่คู่นะครับ ครับก็คือศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะครับศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สาม แปด แปด สามนะครับสี่ เก้า เก้า สี่นะครับ ครับเลขวิ่งสาม ศูนย์ สี่ เก้านะครับวิ่งสามกับสี่ ครับไปแบบด่วนๆอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับเพราะว่าแอด ก็ติดสถานการณ์ตลอดนะครับพยายามติดต่อลูกไส้นะครับเพราะว่าบางที่อาจ อ่าอยู่ ชายแดนไทยเขมรนะครับเนาะอาจ จะมีการปิดสัญญาณไว้นะครับเพราะว่า ครับภาวนาขอให้ลูกไส้กับทหาร กล้าทุกนายเนาะครับเนาะให้ปลอดภัยนะครับ ครับ กับขอบุญบารมีพระแม่ธรณีนะครับ นำซอยนะครับ ทหารไทยสุขุสุคนนะครับที่อยู่ชายแดนนะครับเนาะ อ่ะจงไปมาชมแนวทางนะครับชมวิวบรรยากาศไปก่อนนะครับ ครับแอดจะเขียนนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> จงไปโชว์ให้พี่น้องเขาเบิ่งชมไปนำกันนะครับ เพราะว่ามือสั่นนะครับพี่น้องคิดนำลูกไส้แล้วก็ เบิ่งข่าวอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะเขียนก็บ่ถนัดปานใด <laughs> เอา ให้ปลอดภัยสุขุสุขคนเด้อ ทหารไทยเฮาก็ได้นะครับเนาะ ครับอาจารย์เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะแอดจะลงนะครับ ครับเป็นเลขวิ่งนะครับ <coughs> ครับเลขวิ่งสองตัวซะก่อนนะครับเนาะ เพราะว่า มืออื่นนะครับอาจารย์เพิ่นจังว่าสิจับคู่ให้นะครับพี่น้อง ครับเลขวิ่งสองตัวซะก่อนนะครับ ครับรอบนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับ ที่ยี่สิบห้า ครับเมื่อคืนก็ติดต่อกันได้อยู่นะครับพี่น้อง กับลูกไส้นะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ติดต่อยังพันใดเลยเนาะครับ <coughs> ลาวพัฒนานะครับตำลาวนะครับ ตำลาวเลขวิ่งนะครับ ครับตำลาวเลขวิ่งนะครับอเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง ครับวิ่งสองตัวนะครับเลขวิ่งนะครับ <coughs> ครับจากฟังเล่าเนาะครับเนาะ ครับสองตัวมาตัวนะครับอาจารย์เป็นวางสั่นเนาะครับเนาะสองตัวมาตัวนะครับหรือว่าจะมาน้ำกันนะครับพี่น้อง ครับมาแน่นอนนะครับเอาตามที่อาจารย์เพิ่นบอกเนาะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่งนะครับพี่น้อง ชุดจับคู่นะครับล่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือพรุ่งนี้เนาะครับเนาะ ครับช่วงประมาณเวลาใดนะครับ ยัดก็ยังพันในรู้นะครับ ครับมาแน่นอนนะครับ ศูนย์กับแปดนะครับพี่น้อง ครับหรือว่าจะมานำกันนะครับจังค่อยรอติดตาม รอบต่อไปนะครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับรอบนี้เฉพาะเลขวิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับเฉพาะเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับผลงานรอบที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้องเพราะว่าอาจารย์เป็นไห้มากก็คือ ศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่เขาล่างตรงๆนะครับ ครับรัฐบาลไทยออก รัฐบาลลาวนะครับนะแอดก็บอกผิดบอกถูกเพราะว่า คิดน้ำลูกไส้แห้งนะครับพี่น้องครับจนแอดบ่เป็นอันโยนจินนะครับ ครับผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่สี่ศูนย์นะครับ ผลออกรอบวันพุธนะครับเนาะ เอาจะเขียนถือบ่ถือพี่น้อง ครับแอดก็เป็นเบอร์เบอร์อยู่นะครับคิดน้ำลูกไส้แห้งนะครับ <coughs> ครับนี่คือผลงานรอบที่แล้วนะครับห้าเจ็ดศูนย์ สี่ สี่ศูนย์นะครับ ครับอาจารย์เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะจนแอดบ่มีเวลาลงเลยล่ะพี่น้องซี่ครับต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮา อ่ะรอบนี้ก็เลยมาลงนะครับ นี่คือตัวเลขของอาจารย์นะครับเพิ่นให้มารอบที่แล้วนะครับเนาะรอบวัน ที่ยี่สิบสามนะครับเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็คือวันพุธที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ อ่ะแคปหน้าจอรอบนี้ไว้นะครับพี่น้องครับเลขวิ่งนะครับศูนย์กับแปดนะครับมาแน่นอนนะครับ เอาวันพุธแอดก็จะเขียนถือบ่ถือนะครับพี่น้อง สงสัยสิ ตัวนี้บ่ถือ ครับวันพุธนะครับ <coughs> สำหรับไทยคลิปนี้นะครับก็ ขออวยพรนะครับให้ทหารไทยนะครับอยู่ประจำชายแดนไทยกัมพูชาเนาะครับเนาะทุกนายนะครับ ครับให้ปลอดภัยกันสุผู้สุคนครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ